อ๋อ นาชลนานาจะไปหาไม้ของแห้งไกลแฟนไทยวีฉันก็แล้วพวกคนมาก่อน
ยกไว้สายไว้แล้วกันนะจ๊ะ เพียงครั้งเดียวที่ได้เที่ยวกับน้องเพียงแต่มองสายตาเพียง วัน เพียง ดิน เก็บมาคิดพอหากเจ้าข้าแม่บังออน ตรงพี่กลางกูมาวอ
นะครับท่านก็มาให้การต้อนรับท่านประธานวิริสุกุล ประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มางานเทศกาล ทุเรียนผลไม้อุตรดิตถ์โดยเฉพาะทุเรียนหลงลับแลหลินลับแล เป็นทุเรียนพื้นเมือง
สหกรณ์จังหวัด ผู้กำกับ สภ.ลับแล
ครับ
ปรบมือให้ท่านรองหน่อยครับ ของแซ่บของแซ่บ
ท่านวันนี้คงร้อนในครับ เมื่อเช้ากินหลงรักไทย
เฮียตีเป็นไงบ้างเฮียตี
ทอดปากธิดาหลงหลิน ปี 2562 และนายณัชนันท์ คำเมืองขุนศึกคู่ใจเทศบาลตำบลหัวดง 3 2 1 เริ่ม ท่านนายกนะครับ วิรุธสุขษา นะครับ
โอเค
เอาแล้ว
นี่ แชมป์เก่ากินเสร็จเดี๋ยวมันจะไปเกิดในกระเพาะแล้วมันจะขึ้นในท้อง ไปเต็มที่ เอาขอเสียงเชียร์หน่อยเร็ว
เดี๋ยวลุย
เร็ว
แชมป์ปีที่แล้วบัวขาว
ให้กินหมดลุกขึ้น
ที่มีรางวัลเนี่ย
ขอกระดาษทิชชู่หน่อยขอกระดาษทิชชู่
ตอนนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยว ไม้เอาจริงไหมอร่อยไหมไม้อร่อยไหม ใส่เสื้อคนคอเดียวกัน
น่าจะเป็นเกษตรเต็มที่แล้วนะฮะ
ใช่ เป็นญาติกับนายกเหรอ นะครับ สาลิสุขสานะครับ
คนที่ได้รางวัล
เขาเรียกว่าผลของ
เสร็จแล้วไม่
ทุเรียนนั้นจะเป็นทรงแบบเหมือนจรูนทำเงินนะครับ นี่ก็เป็นเกษ